140 บาทเด้อเอายังเพิ่มเบื้องเอา เดี๋ยวกระท้อนปูนานึ่ง เดี๋ยวตำกระท้อนปูนานึ่ง กระท้อนกระท้อน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงคิวนะคะ
มากินบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรกเนาะ ที่ไหน อุดร อ๋อ ฉะเชิงเทราเหรอ มาไกลเนาะ มาโดยตรงเนอะมาเที่ยว
พอดีบ้านแฟนอยู่อุดร
อ๋อแฟนอยู่อุดร ก็เลยมากิน มาใหม่สั่งได้นะครับ กินไหมกินไหมไม่นานแป๊บเดียว มา
เขียนชื่อด้วยนะมาทีหลังเขียนชื่อนะสำคัญเลย มันจะได้ตามตัวถูกนะตามลูกค้าได้ อ่ะคุณฮะมาแล้วนะ
คุณนะฮะ <laughs> ใส่ถุงใส่ถุง
เป็น50 บาทจ้าสวัสดีค่ะ50 บาทนะคุณฮะนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะ บ่มีซื้อเห็นว่านั่นพ่อค้าบ่ฮู้จักเลยที่บัดนี้
ชื่อ อะไรนะอยู่หน้าร้านแล้ว
เป็นเงินสดหรือสแกน โอเคเดี๋ยวจ่ายกับคุณพ่อเด้อ เดินระวังระวังด้วยเด้อมันลื่นนะพื้นมันลื่นพื้นมันลื่นเด้อขอบคุณค่ะนะครับคุณฮานะ ก็จะเป็นฮามะฮามะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะเป็น
อืม
อิสลามนะ
เหรอ
สวัสดีนางพยาบาลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ใครที่มาใหม่ไหมเขียนชื่อด้านข้างนะคิวตอนนี้ประมาณ5คิวนะประมาณ5คิวนะไม่นานไม่นาน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เปิดทุกวันเลยร้านนี้เหรอป่วยก็ต้องมา
อืม
อ๋อ4 โมงโอ้ อ๋อเหรอเออ <coughs> วันนี้พ่อ วันนี้พ่อค้าคุยธุระคุยธุระอยู่ก็เลยมาช้า
คุยงาน
คุยงานกับ ทีม